เจ๊เจ๊เจ๊สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีค่ะว่าไง
อุ้ยเจ๊เจ๊มีตังค์ให้หนูยืมไหมอ่ะ
อยู่เท่าไหร่
พันหนึ่ง
เอาไปทำอะไรอ่ะ
หนูจะไปจ่ายค่าเทอมลูกเดี๋ยววัน
เออ เออ ได้ได้ได้ เจอกันมานานแล้วอ่ะ อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เออเห็นกันตั้งนานเดี๋ยวเจ๊โอนให้นะ
อืมอุ้ยขอบขอบคุณค่ะเจ๊ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะเลขเดิมนะคะเจ๊
เลขเดิมใช่ไหม โอเคกี่วันเนี่ย
โอเค อ่าห้าวันค่ะเจ๊เดี๋ยวเงินออกแล้วหนูโอนคืนให้เจ๊โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคโอเคโอเค จ้าจ้าเดี๋ยวเจ๊ไปซื้ออะไรกินก่อน เฮ้ยนี่ก็ห้าวันแล้วนี่หว่าทำไมน้องมันไม่เอาตังค์มาให้เราเนี่ย ยังไงวะเนี่ย เย็นแล้วอ่ะ เดี๋ยวลองส่งเฟซหามันดู เอาอ่านไม่ตอบ โทรหาหน่อยสิ ห้าวันก็คือห้าวันดิเนี่ยเลยแล้วเราก็ไม่มี โอ้โหยไม่รับโทรศัพท์อีกอะทำไงดีอะ ไปหาที่บ้านเลยดีกว่า ไม่ชอบเลยคนแบบนี้อะ ตัวเองวันที่ห้าแล้วยังไงเนี่ย
อ้าวเจ๊ อุ้ยหนูไม่มีเลยอ่ะ
ทำยังไงล่ะโทรมาก็ไม่รับเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
อ่านก็ไม่ไม่ตอบเลยอะ
ลูก ลูกหนูเล่นโทรศัพท์อยู่อะดิ
แล้วทำยังไงอะ
อุ้ยหนูไม่มีเลยอะเจ๊จริงๆก็บอกว่าหนูไม่มีไงเจ๊
แล้วทำยังไงทีนี้หาให้เจ๊ไม่ได้เหรอช่วยเจ๊หน่อยเถอะนะเจ๊ไม่มีจริงๆ
อุ้ย อุ้ยเจ๊ หนูไม่มีจริงๆ